ก็คุณผู้ชมข้อมูลที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ข้อมูลที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ยกฟ้องทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นคุณจ๊อบค่ะที่ ศาลรอ พิพากษารอลงอาญาเพราะว่าในข้อหาแจ้งความเท็จนะคุณผู้ชม แต่ว่าชัวร์ๆเนี่ยขออนุญาตให้ฟังจากปากของ เอ่อผู้ที่เกี่ยวข้องอีกทีนะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสืบทราบมาได้เมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชม
ยกฟ้องครับ
ขอรอชัวร์อีกแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้น
บอกแล้ว
นี้เลยค่ะก็คือ เอ่อ ยกฟ้องทั้งหมดยกเว้นคุณจ๊อบที่รอลงอาญาไว้ก่อนในข้อหาแจ้งความเท็จค่ะ
อ่าจ๊อบเนี่ยโดนโดนข้อหาเดียวคือแจ้งความเท็จ
อ่ะส่วน ส่วนโค้ดของพี่แอนนาไม่ยังไม่ต้องขึ้นนะคะ เอาจอใหญ่อย่างเดียวเลยค่ะ ทีมงานไม่ต้องเอาโค้ดของคุณแอนนาขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวปอเช่อีกทีนึงนะสำหรับโค้ดนี้
อ่า ยกฟ้องครับ บอกแล้วเป็นไปตามคาด แตงโมตายฟรีไม่เกี่ยวเลยครับ
พี่ฮิปโปอยู่กับเราตรงนี้นะแม่
คนละเรื่องครับ
เป็นเสียงนะ
คนละเรื่องครับคุณอะไรเนี่ย
แม่รู้สึกยังไงบ้างอ่ะไหนไหนไหน เราก็อยู่กับพี่ฮิปโปแล้วพอดีจอมันอยู่ตรงนั้นอ่ะแม่เอาแต่เสียงให้ทุกคนฟังนิดนึงตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการเขาบอกว่ายกหมดนะศาลยกฟ้องหมดเลย
ก็เคารพคำตัดสินของศาลแหละก็ตามนั้น อืม
อ่า
อืมคิดว่าอะไรทำให้เขายกฟ้อง
แสดงว่าคุณคุณอะไรเนี่ยคุณสมสมอะไรเนี่ยสมไก่เลย
ก็ไม่รู้ ในการเปิดปากคำหูเป็นร้อยเลยก็ไม่รู้ว่ายังไงก็
เขาพูดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วว่ายกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องช่องผมก็บอกว่ายกฟ้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พี่ฮิปโปเองก็เป็น
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
หนึ่งในพยานที่ขึ้นไปด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับคดีนี้ที่สู้กันมาสามปีพี่พี่ฮิปโปขึ้นศาลกับเขาอยู่กี่รอบคะเนี่ย
รอบหนึ่งค่ะรอบแรกๆเลยแต่เดือนมกรามั้งโดยประมาณ อืม
ตอนนั้น สอบปากคำหรือว่าสืบพยานนานไหม
โหเป็นชั่วโมงอยู่นะของพี่พี่พูดเยอะมากเลยเนาะ
คือผมต้องบอกก่อนว่างานนี้นะครับศาลยกฟ้องในคดีประมาท แต่ไม่ได้การันตีว่าเจ้าหน้าที่ ไม่ได้บิดเบือนข้อมูลขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมเนี่ย ใช่หรือเปล่าศาลยกฟ้องในคดีข้อหาประมาทแต่ศาลไม่ได้บอกนี่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้บิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมอ่ะ
อยู่ในกลุ่มนักข่าวหมดก็เลยแบบ ก็ เหวอนิดนึง <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะมันมันตัดสินมาแบบเนี้ยก็ก็เคารพการตัดสินไป
เหม่อนิดนึงด้วยใช่ไหมรู้สึก
นิดนึง
นิดนึงเนาะ
อืม
โอเคค่ะได้อ่ะนี่ก็คือเสียงของเพื่อนของพี่แตงโมนะที่มารอฟังคำตัดสินในวันนี้ด้วยนะคะ
คุณนิโรธเนี่ยก็แสดงไม่ได้ฟังอะไรเลยไม่ได้รู้อะไรเลยไม่ได้ติดตามใช่ไหมครับเนี่ย อ่าคุณอะไรอ่ะคุณนิโรธรบกวนเข้าไปย้อนดูคลิปผมเนี่ยทั้งหมดก่อนแล้วคุณจะเข้าใจ
โอ้ยบุ๊กพูดมาตั้งนานแล้วว่าคดีนี้ยกฟ้อง ไม่มีการโดนตัดสิน ใครบอกแซนแซนด้วยว่าเออดีใจด้วยนะ เพราะว่าคดีที่เขาเขาฟ้องมาเนี่ย มันมันไม่มีน้ำหนักอะ
และนะครับ ตั้งแต่ผมเนี่ยนะครับผมพูดออกมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ออกมาอย่าว่าแต่ตั้งแต่ตอนนี้เลยตั้งแต่ศาลฟ้อง ตั้งแต่ศาลน่ะนะครับ
ใช่ เป็นทนาย
ตั้งแต่ว่าสองคนนั้นน่ะเขารับสารภาพไปแล้วศาลแยกคดีมาผมก็บอกตั้งแต่วันนั้นแล้วว่ายกฟ้องยกฟ้องยกฟ้อง และผมก็เคยพูดต่อหน้าแซนด้วยว่า ยกฟ้องแน่นอนครับคุณแซน
ใช่
เออผมมีคลิป
ไม่ไม่กี่วันผ่านมา ประมาณสัปดาห์กว่า
ผมมีคลิปด้วยว่าผมพูดต่อหน้าคุณแซนเลยคุณแซนมาขึ้นไลฟ์สดที่ช่องผมผมก็บอกว่าคุณแซนครับคดีของคุณแซนยกฟ้องครับ
ๆตอนนั้นอาแซนเข้ามาในไลฟ์ที่พี่ก็บอกเขาไปตอนนั้นวิเออดีใจด้วยนะเรื่องคดีที่ฟ้องไปเนี่ย ยกฟ้องแน่
เออ
ๆรู้อยู่แล้วว่าไอ้คดีที่เขาฟ้องมาเนี่ยมันมันไม่มีน้ำหนักพอ
สำหรับ คดีที่จ๊อบโดนนะคะ ก็คือเป็นโดนคดีแจ้งความเท็จนะคะคุกสี่เดือนปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ที่ข้อหาแจ้งเท็จก็คือเรื่องการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำสำหรับโทษตรงนี้เนี่ยจำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีนะคะ
ยกฟ้องคดีไม่สามารถยื้อไปอุทธรณ์ได้สามารถอุทธรณ์ได้ครับอยู่ที่คุณแม่จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ครับอยู่ที่อัยการจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์ครับ ของจ๊อบเนี่ยนะครับศาลตัดสินลงโทษแต่รอลงอาญาก็คือไม่ต้องติดคุกได้แหละ
ก็ ถือว่าเข้าทางนะคุณผู้ชม สำหรับเรื่องของการยกฟ้องนะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกเลยว่า ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจ ที่คดีนี้ยกฟ้อง นะคะ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเข้าทางในการที่จะในอนาคต ให้มันเป็นคดีพิเศษต่อไปได้ค่ะคุณผู้ชมทนายเดชาลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยว
ผมบอกเลยครับว่าคนที่ฟังช่องผมเนี่ยเขาคงไม่ได้เขาคงไม่ได้จะ
โอ้ถั่ว ถั่วดำมาแล้ว
ไอ้นี่อย่างเนี้ยเพราะว่าผมก็บอกเอาไว้แล้ว
ไอ้ถั่วดำมาแล้ว ถั่วด
ผมก็พูดอยู่แล้วว่ายกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องก็ไม่เหนือความคาดหมายอ่ะใช่ไหมล่ะ
มันร้อนใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ร่มเราเอาร่มมากางให้เขาได้ไหม เอาพี่ให้ยืมร่มมีร่มเอาร่มให้กาง
ำถั่วดำมาถั่วดำ
ถูกต้องครับ วันนี้คือวันที่เรารอสำนวน
เดี๋ยวรอสักครู่นะคุณผู้ชม ทนาย เดชาลงมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
Oh, that?
สัมภาษณ์ทนายเดชากันนะคุณผู้ชม
What time you come? One thirty?
ต้องต้องเอา
Okay. What do you do tomorrow?
มีการกางร่ม
ครับ
ล่มบังนะ
Uh, yeah, window. I want you to remove that black paper. Yeah. This right here, it's plastic.
ก็คำพิพากษาก็ข้อหา หลักๆเนี่ยก็
Oh, okay.
จำเลยที่หนึ่งที่สามที่สี่นะฮะศาลยกฟ้องนะครับว่าไม่ได้เป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้แตงโมถึงแก่ความตายนะครับคือพูด
Yeah, just remove it.
หนึ่งสามสี่ก็จำเลยที่หนึ่งก็แซนจำเลยที่สามก็กติกจำเลยที่สี่ก็พิมพ์นะครับที่โดนกล่าวหาว่าเป็นกุญซือจำได้ไหม แนะนำว่าให้ไปแจ้งความเท็จแนะนำให้ทำลายหลักฐานอะไรคณะศาลยกหมดมีคนที่โดนพิพากษาจำคุกคนเดียวคือจำเลย ที่สองคือจ๊อบนะโดน ข้อหาเรื่องทำลายพยานหลักฐานประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดสี่นะครับจำคุกสี่เดือนปรับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ทิ้งสิ่งของลงแม่น้ำเจ้าพระยาเดินผิดพรบเดินเรือมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้าจำคุกสองเดือนปรับ แปดพัน แล้วก็รวมโทษจำคุกหกเดือนปรับ สองหมื่นสี่พัน บาทรอการลงโทษหนึ่งปีนอกนั้นยกฟ้องหมดทุกฐานความผิด นะครับหลักๆประมาณนี้
ก็แสดงว่าในคดีในข้อหาประมาทนะยกฟ้องทั้งหมดสี่ท่านเลยใช่ไหม
ยกฟ้องสามครับอีกคนนึงไม่ได้อีกคนนึงไม่ได้อยู่บนเรือจำเลยที่สี่ไม่ได้อยู่บนเรือจำเลยจำเลยหนึ่งสองสามก็คือแซนจ๊อบกติกเนี่ยยกหมดเลย นะครับนะครับเพราะว่าหลักง่ายๆแล้วกันศาลบอกบนเรือมันเหตุเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครรู้เห็นนะแล้วก็ต้องมาอาศัยพยานปากอื่นๆที่คุยกับคุณกติกนะครับนะคุณโบบ้าง สามีบ้างอะไรๆพวกนี้เอาพยานแวดล้อมแล้วก็เน้นเรื่องแชทแชทการสนทนาต่างๆนะครับว่ามีการพูดคุยกันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเรือจริงมีฉี่ท้ายเรือจริงตกท้ายเรือจริงอะไรต่างทุกอย่างจริงหมดแต่ที่ศาลยกฟ้องเนี่ยนะครับเนื่องจากว่านะครับ แนวทางการสืบสวนสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยก็คือว่า นะครับแตงโมเดินไปท้ายเรือแล้วก็ไปเสี่ยงภัยนะครับแล้วก็ตกเรือไป เสียชีวิตด้วยตัวเองคือเกิดจากการเสี่ยงภัยของแตงโมเอง หลักๆที่ศาลยกก็ประมาณนี้นะครับ
ก็แสดงว่าก็น่าจะสอดคล้องกับสองท่านแรกที่ก่อนหน้านี้รับสารภาพแล้วศาลมองว่าเป็นคนขับเรือ
นะ ครับ ครับ
เนื่องจากจะเป็นต้นเหตุ
ครับ
แล้วไอ้ส่วนสาม
ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นผู้โดยสาร
สาม คนที่เหลือเนี่ย ผู้โดยสาร
อ่าไม่มีกฎหมายกำหนดว่าต้องไปดูแลใครอะไรยังไงไม่มีกฎหมายดูแลนะครับเพราะฉะนั้นก็ในเมื่อแตงโมเดินไปท้ายเรือแล้วก็ตกเสียชีวิต ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าความผิดของผู้ตายเองคือไปยอมเสี่ยงภัยเดินไปเองแล้วก็ตกเองนะครับส่วนแซนก็ พยายามจะช่วยแล้วแต่ก็ช่วยไม่ได้แล้วก็ยัง นะเสี่ยงภัยเองหลักๆนะ
ถึง
ครับ
ถึงถึงแม้ว่า ในส่วนของคุณจะต่อสู้ทั้งสามท่านก็ตาม
อืม
ก็ไม่ได้ถึงแม้จะปฏิเสธก็ตามก็ไม่ได้มีผลในการต่อสู้ของของ ในกระบวนการ ใช่ไหมหมายถึงว่าสี่คนนี้มีการต่อสู้ว่าไม่ปฏิเสธว่า ไม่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 ได้ประมาท
ครับคือสามคนบนเรือสามคนบนเรือเนี่ยเขาก็ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ประมาทเขาก็เป็นผู้โดยสารไม่มีกฎหมายศาลบอกว่าไม่มีกฎหมายที่ว่าผู้โดยสารเนี่ยต้องมาดูแลกันเองใครจะลุกไปไหนจะอะไรเมาเมาก็ไม่มีมีแต่กฎหมายบอกว่า ขับเรือขับรถเมาอันนี้อันนี้มีกฎหมายแต่ผู้โดยสารเมาเนี่ยไม่มีอันนี้ต้องไปแก้กฎหมายนะนะครับก็คือว่าไม่มีหน้าที่เพราะฉะนั้นการที่เราเดินไปแล้วเราเมาแล้วก็ไปท้ายเรือแล้วก็ตกเรือเสียชีวิตเนี่ยเท่ากับว่าเรายอมเสี่ยงภัยเอง คือเป็นความผิดของเราอ่ะพูดภาษาชาวบ้านนะครับ
แล้วตรงนี้ในส่วนของคุณแม่และทนาย เห็นด้วยไหมกับคำพิพากษาคำนี้
เอ่อตะกี้คุยกับคุณแม่แล้วนะเดี๋ยวคุณแม่ก็ยังไม่เห็นด้วยนะครับเอ่อด้วยความเคารพในคำพิพากษาเดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องปรึกษากับทางอัยการเพราะคดีนี้อัยการเป็นโจทก์เราเป็นโจทก์ร่วมแต่คุณแม่ก็บอกแล้วเดี๋ยวไว้คัดคำพิพากษามาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะไปยื่นอุทธรณ์ภายในหนึ่งเดือนครับ
ซึ่งตรงนี้คุณแม่ไม่เห็นด้วยลักษณะไหน
ก็ยัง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 ไม่เชื่อว่าเอ่อแตงโมเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการกระทำของแตงโมเองที่เดินไปแล้วก็ไปตกท้ายเรือเองนะครับคุณแม่เชื่อว่าคนบนเรือยังมีส่วนในการทำให้เขาเสียชีวิตเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะคัดคำพิพากษามาแล้วอุทธรณ์ต่อครับ
เดิมทีคุณแม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาครั้งนี้ทำไมต้องเรียกมองว่าเห็นต่างด้วยครับ
เอ่ออันนี้คุณแม่พูดอย่างนั้นนะมีความเข้าใจอย่างนั้นนะครับ นะฮะ
ซึ่งทนายเองตรงนี้
ก็ต้องทำตามความประสงค์ของคุณแม่นะครับซึ่งเป็นโจทก์ร่วมนะครับ
แล้วถ้ามองไปไกลๆเลยถ้าจะมีการอุทธรณ์กันในภายในสามสิบวันเนี่ยหลักฐานใหม่ที่เราจะมาแสดงหรือจะพิสูจน์ทราบว่ามันไม่ใช่เป็นประมาทแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นได้ยังไง
ก็ขนาดยังประมาทยังเป็นไปไม่ได้นี่ก็ไม่พูดไม่ต้องพูดถึงเรื่องฆาตกรรมนะเพราะว่าขนาดยังประมาทยังเอาผิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องอุทธรณ์ในส่วนของคดีนี้ในเรื่องประมาท นะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นความประสงค์คุณแม่คุณแม่ต้องการอุทธรณ์นะครับครับ
คิดว่าจะยื่นเมื่อไหร่
เอ่อต้องรอคัดคำพิพากษาก่อนตะกี้ศาลอ่านคำพิพากษาก็ประมาณสองชั่วโมงกับเอ่อสองชั่วโมงสิบห้านาทีนานมากฮะนะอ่านละเอียดเลยฮะ นะครับมีรายละเอียดหมดนะครับเป็นมายังไงอะไรยังไงทุกอย่างฮะนะครับ
หมายถึงว่าการยื่นอุทธรณ์ต้องใช้เวลาหรือว่าตั้งตั้งเป้าไว้
เอ่อ เอ่อต้องต้องจะต้องคัดคำพิพากษาให้ได้ก่อน แต่คำพิพากษาน่าจะเป็นร้อยหน้าคิดว่านะเพราะว่าใช้เวลาอ่านประมาณสองชั่วโมงสิบห้านาทีได้ประมาณนี้ นะใช้ผู้พิพากษาทั้งหมดสองท่านอ่านนะฮะครับ
ครับ
อืม ครับครับเคลียร์นะ ไม่มีอะไรนะ
แสดงว่าพักเสร็จพักเสร็จยังไม่ยื่นวันนี้ใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
พักเสร็จ
เอ่อวันนี้ยังคัดไม่ได้ยังยังคัดไม่ได้นะคำพิพากษายังมีรายละเอียดรอท่านผู้พิพากษาลงนามรอร่างให้เสร็จก่อนครับ
ต้องรอ แต่ว่าจะยื่นอุทธรณ์แต่ว่าก็คือ
ครับก็ก็ก็ต้องรอได้คำพิพากษาก่อนแล้วหลังจากนั้นถึงจะมาตรวจสอบ ครับส่วนคุณแม่แกกลับบ้านไปแล้ว นะ
แปลว่าเขาไม่โดนข้อหาประมาทตั้งแต่แรกใช่ไหมคะ
เอ่อเอ่อไม่มีใครโดนเลยข้อหาประมาทยกฟ้อง
ไม่หมายถึงว่าตอนแรกก็ไม่ได้โดนกล่าวหาว่าประมาทใช่ไหมจ๊อบ
เอ่อจ๊อบโดนครับคนบนเรือสามคนโดนหมดเลยนะครับครับโดนหมดเลย
แต่ว่าเนี่ยจ๊อบตกลงจ๊อบโดนไหม
อ๋อที่ศาลจำคุกใช่ไหมโดนเฉพาะอ่าทำลายพยานหลักฐานมาตราหนึ่งแปดสี่คุกสี่เดือน
ไม่แล้วก่อนหน้านี้เขาโดนกล่าวหาว่าเป็นประมาทด้วยไหมจ๊อบอะ
อ๋อ ทั้งบนเรือทุกคนเลยโดนหมดโดนทุกคนนะนะครับ ส่วนพีมนี่โดนกล่าวหาเรื่องเป็นกุญซือ แนะนำให้ไปหาตำรวจช้าๆนะครับ เอ่อช่องแปดมีอะไรถามไหม พี พี ที วี มีอะไรถามไหมน้องถามได้เลยนะ ถามได้เลย
แล้วหลังจากนี้ครับทางฝั่งเราครับจะมีการดำเนินการอย่างไรเห็นว่าทาง ดี เอส ไอ จะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าครับ
อันอันอันนี้ผมไม่ทราบเลยเรื่องนี้นายต้องถามคุณอัจฉริยะนะอันนี้อันนี้ไม่ทราบแต่ว่าในส่วนนี้ก็ศาลยกฟ้องนะครับ
กรณี
ถามได้เลย
กรณีศาลยกฟ้องเนี่ยค่ะมันแปลว่าตำรวจทำสำนวนมาอ่อนเป็นไปได้ไหมคะ
อืม เอ่อถ้าดูจากการที่ศาลอ่านและพิพากษาเนี่ยไม่อ่อนนะเพราะพยานหลักฐานเยอะเลย นะครับเพราะว่าเหตุการณ์บนเรือเนี่ยมันไม่มีใครที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเพราะบนเรือมีคนอยู่หกคนตกน้ำตายไปหนึ่งส่วนที่เหลือเขาก็เบิกความไปทางเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีประจักษ์พยานเลยเริ่มอ่านคำพิพากษาศาลก็บอกแล้วคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน นะครับเพราะฉะนั้น
คือศาลศาลให้น้ำหนักและเหตุผลที่ไม่เป็นถูกกับคดีประมาทว่าอะไรอะ
เออเพราะว่าแตงโมเดินเดินเดินไปแล้วก็ไปตกท้ายเรือเองเป็นความเสี่ยงภัยภาษากฎหมายเรียกว่าเสี่ยงภัยเองเดินไปไปเสี่ยงอ่ะ เหมือนเราเดินไปหน้าผาแล้วก็ตกไปอย่างเงี้ยนะเดินเป็นความเสี่ยงภัยของตัว แตงโมเองครับ
นี่ก็เป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำให้
ใช่ครับใช่ครับเป็นเหตุผลก็คือเดินไปแล้วก็ตกท้ายเรือเองคือพูดง่ายเดินไปแล้วเสียชีวิตเองนะครับพูดภาษาชาวบ้านนะเสี่ยงภัยด้วยตัวเอง นะครับ
หลังจากนี้ค่ะเดี๋ยว ศาลก็สามารถส่งพวกเอกสารที่ ดี เอส ไอ อยากได้ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ขอศาลมาแบบศาลบอกว่าต้องรอศาลโดนตัดสินก่อนพวกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเลยอันนั้นต้องเป็นดุลพินิจของศาลนะว่าศาลท่านจะให้เอ่อเรียกสำนวนศาลไปทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอ่าอ่าพี่ไม่ทราบเลย ครับไม่ทราบ
ทนายคะเรื่องข้อหาทำลายพยานหลักฐานนี่เป็นพฤติการไหนอะคะ
เอ่อเอ่อ ก็โยนขวดโยนอะไรพวกเนี้ย นะโยนขวดโยนแก้วอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็อ่าเพื่อช่วยเหลือในปอ ในจ๊อบโดนเพราะว่าในจ๊อบเนี่ยสนิทกับในปอก็เลยโดน
ถามว่าอะไรอะทำอะไรมันไม่ได้ คุณอะไรเนี่ยคุณเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆผมก็บอกแล้วไง ผมก็พูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไงว่าว่าคดียกฟ้องคดียกฟ้องคุณคดียกฟ้องคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฮะ ฮะ คุณไม่เข้าใจเหรอผมบอกมาตั้งแต่ไหนแล้วว่าคดียกฟ้องไง เอ๊ะผมว่าผมพูดมาเรื่องของของของคดีว่ายกฟ้องเนี่ยผมว่าผมพูดมาประมาณ
เท็จนะฮะนี่ก็คือ
อ่าผมน่าจะพูดมาเนี่ยน่าจะตั้งแต่สามปีที่แล้วอะ ตั้งแต่ศาลอ่าศาลพิพากษานะครับคุณจปกับคุณโรเบิร์ตแล้วก็มาฟ้องสามคนเนี่ย นะครับสี่คนเนี่ยผมก็บอกว่ายกฟ้องประมาทยกฟ้องประมาทยกฟ้องประมาทมาตั้งแต่สามปี นะครับล่าสุดนี้มาที่ ดี เอส ไอ ทำนะครับที่ ดี เอส ไอ มารับเนี่ยผมก็บอกว่า คดีนั้นยกฟ้อง แล้วผมน่ะก็เคยขึ้นไลฟ์กับคุณแซนแล้วก็พูดต่อหน้าคุณแซนเลยว่าคุณแซนสบายใจได้คดีนี้ยกฟ้อง คุณแซนยังบอกขอบคุณค่ะ อ่าถ้าคิดว่าผมพูดไม่จริง ผมโกหก คุณ ไป ย้อนดูคลิปของผมได้เลยพูดทุกวันว่ายกฟ้องพูดทุกวันว่ายกฟ้อง และที่ผมบอกเลยว่าหลังจากยกฟ้องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปผมก็พูดเอาไว้ชัดเจนเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องบอกว่า ดี เอส ไอ ที่ทำไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน ดี เอส ไอ ทำก็คือ ดี เอส ไอ ทำ อ่าและอ่าที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องที่สภ.นนทบุรี นะสภ.นนทบุรีเนี่ยก็เป็นอีกคดีหนึ่ง นะคุณชัยวัฒน์ฟ้องคุณแซนก็อีกหนึ่งคดีคุณอัจฉริยะฟ้องคุณแซนก็อีกหนึ่งคดีนะคุณ มนตรีฟ้องคุณหมอข้าวสวยก็หนึ่งคดีคุณเอกบ้านสร้างฟ้องคุณหมอข้าวสวยก็อีกหนึ่งคดี